สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP 244 รายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ ครับ ไปดูตูนกันไปดูไป นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับพี่ๆนะครับ นะครับ นี่ครับรายการแรกครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญนะครับ องค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับพี่ๆครับนี่ครับ เหรียญพระเหรียญเก่าเหรียญบ้านๆนะครับพี่ๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับ พี่รายการแรกนะครับ เอาไป400 บาทรวมส่งนะครับ รวมจัดส่งแล้วนะครับ400 บาทนะครับ รายการหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเป็น เขาเรียกว่าสมเด็จสายวังนะพี่นะอันนี้เป็นสมเด็จสายวังนะครับ เก่าๆเลยนะครับ สมเด็จสายวังนะครับ นี่ครับสมเด็จสายวังนะครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับ400นะครับ ถัดมารายการ <coughs> ที่3นะครับ องค์นี้ครับ เป็นหลังตาครุฑนะครับ เขาว่ากันว่าเป็นของ พระโคสารเจริญนะครับ เป็นเจ้าอาวาสต่อจากวัดระฆังสมเด็จโตนะครับนะ เนี่ยครับนะ โคสารเจริญอะไรเนี่ยนะครับนะ มีนางพญาครับ นะครับ วันนี้มีนางพญาครับ เก่าเลยครับพี่นะองค์นี้ครับ นางพญาเอา300ครับพี่ครับ นางพญา300นะครับนะ นี่นางพญานะครับ300นะครับ หลวงพ่อทองสุข นะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับนี่ เหรียญหลังพ่อข้างปี2498นะครับ หลวงพ่อทองสุข400นะครับ นะเหรียญหลวงพ่อทองสุข400นะครับ เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับเหรียญใต้ร่มเย็น300ครับ นะครับเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ300ครับ นี่ครับเหรียญบ้านๆนะพี่นะไปไวๆเลยวันนี้ครับมีธุระต่อนะครับพี่ๆมีเช่าพระนะครับต่อก็เลย มาเช้าไปเช่ามาแล้วครับ แต่ว่ายังคัดไม่เสร็จนะครับ ก็เลยเอา ชุดนี้มาให้พี่ๆ FC ได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่ายไปต่อนะครับ อันนี้เป็นปิดตานะครับ นี่ปิดตาปู่สุข300ครับ นี่ครับปิดตาหลวงปู่สุข300ครับพี่ๆครับ นี่ครับนะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นของสายวังนะครับหยกดำนะครับหยกดำ แผ่นทองนะครับปี2411นะครับ หยกดำ400ครับหยกดำ400นะครับ ฟังราคาไปในคลิปเลยนะพี่นะฟังราคาไปในคลิปเลยถ้าเกิดไปสอบถามผมในแชทในช่องทางไลน์เนี่ย นะครับบางครั้งผมจำไม่ได้นะครับต้องมาเสียเวลาเปิดดูใน YouTube ต่ออีกนะครับ พี่จำราคาใน YouTube ไปเลยนะครับนะ พี่ๆท่านใดที่จะเช่าพระกับผมนะครับจำราคาในนี้ไปเลยนะครับ องค์นี้นะครับเหรียญปู่ทิมโอ้โหเหรียญนี่สภาพสวยเลยนะแต่มีฝุ่นมีอะไรขึ้นหน่อยนะครับ เหรียญปู่ทิม300ครับพี่ๆนะครับเหรียญปู่ทิม300นะพี่ๆนะ ครับเหรียญปู่ทิม นี่ก็เหรียญปู่ทิมนะครับเนี่ยนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ เสมาปู่ทิมเหรียญนี้400นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปู่ทวดหลังปู่ทิมวัดช้างให้นะครับ องค์นี้400นะครับพี่ๆนะครับ400นะครับ ถัดมาเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ วัดสว่างทาสีนะครับจังหวัด101นะครับปี118นะครับ เหรียญนี้300ครับ นะครับเหรียญนี้300บาทนะครับ ถัดมาครับเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับเขาเรียกว่ารุ่นธนาคารศรีนครนะครับ ปี21นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณธนาคารศรีนคร เหรียญนี้300ครับ นะครับเหรียญนี้300ครับพี่ๆครับ ถัดมารูปหล่อพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับ นี่เก่าๆสวยๆนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน300ครับ นะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน300ถัดมาครับองค์นี้เป็นพระล่วงนะครับพระล่วงนะครับ เนื้อชินนะครับเนื้อชินหลังลายผ้ากุลพบุรีนะครับ พระล่วง400นะครับพระล่วง400นะครับ พระล่วง400นะครับ รายการถัดมานะครับ เหรียญเสมาครึ่งองค์นะครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อเชยปี2494นะครับปี2494 นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับพ่อเชย400นะครับ พ่อเชย400นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงรมดำปี26นะครับ เหรียญนี้400ครับ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกกระสาบนะครับ เหรียญนี้400ครับนะใต้ร่มเย็น400นะครับถัดมาครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อจ้อยรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อจ้อยวัดอุดม วัดศรีอุทุมพรนะครับจังหวัดนครสวรรค์หลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับรุ่นแรกนะครับปี 2500 นะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับพ่อจ้อย400นะครับ ถัดมาครับเหรียญปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ออกวัดพระโคะนะครับออกวัดพระโคะนะ สงขลาปี46นะครับปี46เหรียญวัดพระโคะปี46พระโคะองค์นี้300ครับปู่ทวดวัดพระโคะ300นะครับ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับศพปี2466นะครับ นี่ครับห่วงเชื่อมนะครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับเหรียญนี้400นะครับเหรียญปู่สุข400นะครับ ปู่สุข400นะครับ <coughs> เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับ เสือหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับมีรอยจานนะครับนี่ นะครับเขี้ยวเสือ400นะครับเขี้ยวเสือ400นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ นะครับวัดชนแดน ต่อโค้ด94อุดกลิ่งนะครับ พ่อทบ300ครับพ่อทบ300นี่ครับนะครับพ่อทบ300ขุนแผนไข่ผาซีกหลวงพ่อกวยเนื้อดินดำนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ เป็นขุนแผน นะครับขุนแผนนะครับองค์นี้หลวงพ่อกวยนะครับขุนแผน300ครับ นะครับขุนแผน300ปิดตาครับองค์นี้ปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับ เนื้อผงคุกลักเก่านะครับ ปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับเก่านะครับองค์นี้นะครับ ปิดตา300นะครับ ไหวเท่าไหร่ใส่ได้เลยนะครับนะปิดได้ปิดเลยไหวเท่าไหร่ใส่ได้เลยนะพี่ๆนะครับ พิมพ์นิยมนะครับรูปหล่อพิมพ์นิยม นะครับ พิมพ์นิยมเนื้อเงินยวงนะครับ องค์นี้ครับ พ่อเงิน300ครับนะครับ พ่อเงิน300หอยเท่าไหร่ใส่ได้เลย นะครับ องค์นี้ครับ ชินราชอินโดจีนมีโค้ดนะครับ นะชินราชอินโดจีนมีโค้ดครับ ชินราช400นะครับ นะชินราช400นะพี่ๆนะครับ นะครับ ขุนแผนเนื้อชินนะครับ ไขขึ้นเลยนะ FC นะครับ ไขขึ้นเลยนะ ครับ ขุนแผน300นะครับ ขุนแผน300เนื้อชินสนิมไขขึ้นนะครับนะไขขึ้นเลยแผน300นะครับ นางกวักตรงนี้นางกวัก หลวงปู่เผือกนะครับ นางกวักปู่เผือก ปู่เผือก300พร้อมกรอบเลยนะครับ ปู่เผือก300รูปหล่อกำแพงเพชรนะครับ รูปหล่อพระกระจานกำแพงเพชรนะครับ นี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อวิเชียรโมลี เป็นรูปหล่อกำแพงเพชรนะครับ นี่รูปหล่อนี้นะ รูปหล่อ400ครับ นะรูปหล่อ400นะครับ เนื้อหยก300นี่ เนื้อหยกนะครับ เนื้อหยกนะ300พระพุทธนะครับ เนื้อหยก300หยกมันดาเล ประเทศพม่านะครับหยก300นะครับ นางพญา เข่าตรง เก่าๆบ้านๆเลยครับอ้าย เก่าๆบ้านๆเลยครับอ้าย นี่ครับสวยๆนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ นี่นางพญา300นะครับ ไหวเท่าไหร่ใส่ได้เลย นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อดิ่งวัดสารกุลพิมพ์หนุมานหน้ากระบี่นะครับ หลวงพ่อดิ่ง ไม่ใช่หลวงพ่อดิ่งหลวงพ่อสุน วัดสารกุลนะครับ หลวงพ่อสุนหลวงพ่อสุน นะครับ หลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับพ่อสุน400นะครับ เขี้ยวนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือ เก่าๆบ้านๆนะครับ เก่าๆบ้านๆเขี้ยวเสือ700นะครับ องค์นี้เขี้ยวเสือ700นะครับ บ้านๆเลยครับ นะเขี้ยวเสือ700ครับพี่น้อง เก่ามากครับพี่ๆ นะครับปิดตา ปิดตาปู่ยิ้ม400ครับ ปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัว400นะครับ ปิดตาปู่ยิ้ม400พี่ๆนะครับ ไหวเท่าไหร่ปิดกันได้นะครับ อันนี้ <coughs> อันนี้พิมพ์สามฐานนะครับนี่ โอ้โหพระร่วงครับพระร่วงรางปืน500นะครับ พระร่วง500รางปืนนะครับ นี่พระร่วง500ครับสวยมากครับ นะครับ ปิดตาองค์นี้ครับปิดตาครับ เหนือผงคุกลักนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับปิดตาปู่บุญ300นะครับ จัดไปนะครับปิดตาปู่บุญ300เหรียญมหา เจิมนะครับเหรียญมหาเจิมนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญมหาเจิมรุ่นแรก นครปฐมนะครับวัดสะมงคลนะครับเหรียญพ่อเจิม300นะครับ เหรียญเสมานะครับ นี่ครับเหรียญเสมาเหรียญนี้ครับหลวงพ่อเล็กนะครับหลวงพ่อเล็กนะครับ นี่ครับเก่านะครับเนี่ย พ่อเล็ก300นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็น พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาออกวัดขวางนะครับกุวัดขวางนะครับ นี่พ่อเงิน 300นะครับ นะครับเงิน300นะครับ หลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงปี2484นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆนะครับพ่อคง300ครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับ พ่อจาดครับเหรียญพ่อจาดครับนี่ครับเหรียญปิดตามหาราบปิดตาเจริญราบ นะครับ พ่อจาด300นะครับพ่อจาด300เหรียญพ่อปานปี2483นะครับ นี่ครับเหรียญพ่อปานปี2483นะครับพ่อปาน300นะครับพ่อปาน300หลวงปู่เผือกขุดสะนะครับปู่เผือกขุดสะ พร้อมกรอบ300นะครับ เก่าๆบ้านๆนะครับ พ่อเผือก300นะครับ นี่พร้อมกรอบ นะครับ เหรียญพระครูกาชาติวัดใหญ่นครศรีธรรมราชปี2482นะครับ เหรียญนี้300ครับพระครูกาชาติ300นะครับ คู่กาชาด300เหรียญอาจารย์ว่านรุ่น4นะน่าจะช่วยรุ่น4เอารุ่น2อาจารย์ว่านรุ่น2นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่น2 300ครับนะแบ่งปันพี่ๆนะครับพ่อฟั่น300อันนี้เหรียญหลวงพ่อฟั่นเหมือนกันครับเป็นเหรียญนั่งสมาธินะครับ นี่ครับออกปี17นะพ.ศ. 17เหรียญนี้นะครับนะพ่อฟั่น300นะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ0969026829 ID Line 0967240203มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับสนใจติดต่อได้เลยปิดได้เลยนะครับราคาที่ผมเปิดไปนะครับสามารถปิดได้เลยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ